สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปตกปลาหมึกกันครับ ที่ท่าเรือสามเสียมนะครับ ชุมพร นี่นัดกับพี่เขาไว้ 6 โมงนะครับ พี่ก็มาแล้วแหละ กำลังเตรียมเรืออยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้กี่ตัว นี่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ เรือจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มีชาวบ้านที่ว่าเขาทำอาชีพประมงเขาก็เริ่มทยอยออกเรือกันไปแล้วนะครับ นี่เราไม่ต้องรีบพี่หนุ่มบอก ฝึบฝึบให้เพื่อนๆดูครับ ฝึบโอ้โอ้ทะเลชุมพรครับผม โอเค เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีบนเรือครับ น้องสแตมชื่อน้องสแตมครับ เดี๋ยวพาพวกเราไปตกปลาหมึก ตอนนี้ขึ้นมาบนเรือแล้วครับ เริ่มออกแล้วครับ ไป ครับ เราได้ที่หมายแล้วครับในพี่หนุ่มเราทอดสมอรอสาวแล้ว เม็ดได้ไหมนุ่มไหม
นี่เม็ดได้7ได้
7 เม็ดนะโอ้
โลนั้นไปก็มันลึกเข้าไปทีนึงต้องเม็ดเม็ดนึงมานะ
ครับอันนี้คือกำลังดีใช่ไหมถ้าว่าตกนี่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าตกเมื่อคือน้ำประมาณนี้กำลังดี
ใช่มันจะเข้าพอพี่ดีว่า
อ๋อ